เคยสนใจ แต่วันนี้ทุกนาที ฉันมีความหมาย แค่ มีเธอ ฉันก็ไม่ต้องการอะไร มีเธออย่างนี้ฉันดีเหลือเกินได้มีรักจนใจล้นเอ่อหัวใจฉันมันเบิกบานได้ทุกวัน เธอเปลี่ยนโลกนี้ที่เป็นสีเทาเป็นสีรุ้งที่มีแค่เรา ทุกวันฉันสดใส แค่ได้มีเธอข้างกายเหมือนฝันปนละเมอแค่มีเธอไม่ต้องการสิ่งไหนขอเธออย่าเพิ่งไป อยู่กับฉันได้หรือเปล่าเหมือนฝันปนละเมอแค่มีเธอไม่ต้องการสิ่งไหนขอเธออย่าเพิ่งไป อยู่กับฉันได้หรือเปล่า Like a ray of sunshine, only one on my mind. เหมือนแสงตะวันอ่อนๆที่ทำให้ใจอบอุ่น แม้ต้องเจอกี่ลมฝน หัวใจคงไม่เปียกปอนเพราะมีเธอ เธอเปลี่ยนโลกนี้ไปทุกอย่าง ว้าว คนเยอะมาก คิดถึงจังเลย ว้าว มาช่วยกันร้องนะ มีเธออย่างนี้ฉันดีเหลือเกินได้มีรักจนใจล้นเอ่อหัวใจฉันมันเบิกบานได้ทุกวัน เธอเปลี่ยนโลกนี้ที่เป็นสีเทาเป็นสีรุ้งที่มีแค่เรา ทุกวันฉันสดใส มีเธออย่างนี้ฉันดีเหลือเกินได้มีรักจนใจล้นเอ่อหัวใจฉันมันเบิกบานได้ทุกวันว่าไง
เธอเปลี่ยนโลกนี้ที่เป็นสีเทาเป็นสีรุ้ง
ที่มีแค่เรา ทุกวันฉันสดใส แค่ได้มีเธอข้างกาย เหมือนฝันปนละเมอแค่มีเธอไม่ต้องการสิ่งไหนขอเธออย่าเพิ่งไป อยู่กับฉันได้หรือเปล่าเหมือนฝันปนละเมอแค่มีเธอไม่ต้องการสิ่งไหนขอเธออย่าเพิ่งไป อยู่กับฉันได้หรือเปล่า โอเค ถ้างั้น เราไปพบกับคุณทารากันดีกว่าครับ
Yo, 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 yo. Alright, alright, alright,
Turn me up, monster.
Okay. You wanna feel some vibe, it's time gonna make you mine. I'm not gonna let you cry, but I'm gonna make you scream all night. So do you wanna fight? Alright, so let's get high. Alright, where you at five? Need to come get a play all night. I got no Fendi Balenci on my back, what you want, my baby? Baby, you drive me crazy, yours how much I have, what's the meaning? Gotta take you for a ride, so I can fuck it till you cry. I'ma let you to start one or two, which one and let's go away with me. You ain't for the games, I'm my car away. Better pull up to your place, I just want you to stay. When you ride, oh, I, oh, I. When you ride, oh, I, oh, I. Yeah, when you ride like me, oh. So that I can say no. It go just push it down, it down. It go just push it down, it down. It go just push it down, it down. I got no Fendi Balenci on my back, what you want, my baby? Baby, you drive me crazy, yours how much I have, what's the meaning? Girl, take you for a ride, so I can fuck it till you cry. I'ma let you to start one or two, which one in mine?
I just fuck the old, 20 and Balenci. I get dripping on this bitch like a codeine. Rappers but I got that, that's my protein. ไม่รู้อะไรคือ English กูมีกล้องและพวกมึงวิ่งไม่คิดชีวิต Tryna gonna make me flirt. I got a 25 life and work. บอกไปแล้วไม่ได้ว่าไม่ได้หมด แล้วก็พวกมึง tryna buy the dirt. I rich, I got it for her, she buy I get rich, but she buy.
I got no Fendi Balenci on my back, what you want, my baby? Baby, you drive me crazy, yours how much I have, what's the meaning? Gotta take you for a ride, so I can fuck it till you cry. I'ma let you to start one or two, which one in mine? I got no Fendi Balenci on my back, what you want, my baby? Baby, you drive me crazy, yours how much I have, what's the meaning? Gotta take you for a ride, so I can fuck it till you cry.
โอเค โอเค ร้องได้ช่วยร้องตามนะเพลงนี้รักได้ไหมนะครับผม Alright, let's go. ทุกคืนมันดีไม่คิดถึงเธอนะฉันดีไม่มี ใครแท้ทุกช่วงที่มีคิดถึงเธอทุกเสี้ยวนาที เรื่องราวชีวิตของความรักที่ฉันมี มันก็อยู่แค่เธอคนนี้คนเดียว Oh girl, you're my lovely baby เธอจะไม่เสียอาการฉันรู้สิ่งที่ฉันต้องการ และมันคงจะทำให้ทรมานแบบนี้ ฉันว่าจะได้ไม่นานแต่เธอบอกว่าฉันนั้นมันน่ารำคาญฉันก็ขอแค่เพียงให้เธอได้บอกนะเธอ ขอให้ฉันได้บอกว่ารักได้ไหม จะให้ฉันทำอะไรก็ยอมทุกอย่างแค่พูดมาเลยว่าเธออยากจะมีฉันข้างกายเท่านั้นฉันพร้อม
Alright เดินไปมาเจอผู้สาวอยู่ข้างเอาไปเป็นที่รักให้ผมไปเดินข้างขอให้เธอช่วยมองก็วงจ้องแค่ไม่มองก็จะยอมก็แค่เธอไม่มองข้ามก็เป็นที่ช่วยลองบ้าง
โอเค
ฉันก็แค่จะช่วยมองมาทางนี้ baby ช่วยมองด้านนี้ช่วยมองข้างนี้ยังแค่จะอยู่ตรงนี้ฉันอยากบอกเธอว่าชอบแบบนี้เธอแบบนี้ตรงแบบนี้อยากให้เธอช่วยมองที่มันจะเป็นไปได้ไหม baby แค่เธอนั้นได้เข้ามาในหัวใจทั้งสี่ห้องมันคงจะไม่มีวันที่เรานั้นได้เฝ้าลาเธออยู่ในใจเธอนั้นจะได้ยินเสียงกึกก้องและความสุขของเธอมันไร้จนสิ่งใดเข้าตาเมื่อเธอเป็นทะเลฉันคงพร้อมที่จะเป็นทรายฉันพร้อมเป็นน้ำหากว่าเธอนั้นเลือกที่จะเป็นไฟตอนนี้ตาฉันเปิดในมองเพราะเธอเลยเป็นละลายเพราะใจว่า
มาช่วยกันช่วยกัน ขอให้ฉันได้บอกว่ารักได้ไหม
จะสบายใจ
จะให้ฉันทำอะไรก็ยอมทุกอย่างแค่พูดมาเลยว่าเธออยากจะมีฉันข้างกันเท่านั้
ยังไง
นฉันพร้อม
Alright
จะให้ฉันทำอะไรก็ยอมทุกอย่างแค่พูดมาเลยว่าเธออยากจะมีฉันข้างกันเท่านั้นฉันพร้อม
Yeah Yes sir.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาว้าวว้าวว้าวขอเสียงกรี๊ดแล้วนะให้กับตาวา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Alright, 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 alright.
Hi
กี้มีคำใหม่อีกแล้วคำใหม่เมื่อกี้มีคำใหม่หลังจาก crazy หนูพูดว่าอะไรนะคะ
Alright
Alright,
Alright yes sir alright alright
alright, yes sir, alright.
alright alright
บอมทำได้ไหมบอมทำได้ไหม
alright
อ่าพอจะเป็นไปได้
ไปได้ไปได้
เออ เอออายินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการนะคะคนดีเราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งในรอบเป็นปีอยู่นะหนู
สวัสดีครับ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  ใช่ 5 ปี
โอ้ก็เกินไป เพราะว่าพี่จะตีแล้วเนยก็กี่ปีนะ
2 ปี
ปีประมาณ2 ปี
ปีใช่นานมาก
เนาะเออ พี่ไปแถลงข่าววันแรกมาไปบวงสรวงกับพวกหนูมา
ใช่
ใช่ใช่
วายไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ยอดมาก
สุดยอดมากเลยเนี่ยออนไลน์
ยอดมาก
เอออ่ะเมื่อกี้เห็นว่ามีท่าเต้นด้วย
อ่าชัวร์ใช่ครับ
แต่ว่ายังไงคะทุกคน เมื่อกี้น้องปอมเต้นคนเดียวเลย แล้วต้าไม่เต้นช่วยเลยทำยังไงดีเออทำยังไงดีบอม
อยู่เต้นอยู่เต้นอยู่
เรา ต้องอีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้ากรีดไม่ดังไม่เต้นนะคะ เอาสิ
โอเคโอเค เดี๋ยวเต้นอีกรอบให้แต่ผมทุกคนร้องเป็นกันไหมอ่ะเพลงเนี้ยโอเคงั้นขอให้ทุกคนร้องแล้วพวกผมเต้นกัน
เออ มา
โอเค
โอเคโอเค alright งั้น alright ครับ alright
เราเธอเราให้สอนก่อนดีไหมเราให้สอนทุกคนก่อนดีไหม
โอเค
ทีรวมถึงพี่ด้วย
ครับผม ได้เลยได้เลยครับ
โอเค มา
ง่ายมากง่ายมาก
ง่ายมากมาคนดี
ชัวร์ครับ alright
หนูเอาไม้ไว้ไหนคนดี โอเค เก็บไว้ถอนมาจ้ะ
โอเค
อ่ะมีคำถามเกิดขึ้นค่ะต้าถามว่ามันร้องยังไงอ่ะ
โอเคโอเค
มามามา
โอเคมา 5 4 3 2
ขอให้ฉันได้บอกว่ารักได้ไหม จะให้ฉันทำอะไรก็ยอมทุกอย่าง
แค่พูดมาเลยว่าเธออยากจะมีฉันข้างกันเท่านั้นฉันพร้อม
เฮ้ยน่ารักมาก
ทีนี้ทุกคนยืนขึ้นแล้วก็เต้นพร้อมกัน
เอ ออ่ะทุกคนทำให้ต้าบอมได้ไหม ถ้าทุกคนทำให้ต้าบอมเดี๋ยวต้าบอมจะเต้นพร้อมกัน
ใช่ เต้นพร้อมกันใช่ครับ
เออ คนหนึ่งจะเป็นตัวคนหนึ่งจะเป็นแขน
อะ
แกนี่ไงแกก็ต้องสอดมือเขาแก ทุกคนลุกขึ้นเต้นให้ต้าบอมก่อนได้ไหม เราสัญญากันแกลุกเลย แกทุกคนลุกเลย
ลุกเลยลุกเลย
อ่ะถ้าทุกคนลุกขึ้นเธอทำเพื่อแฟนๆได้ไหม
ได้
เอาเธออุ้ยตายแล้วลุกแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเราเต้นพร้อมกัน
กด
วันนี้เรามาม่วนกับ moment colorful moment กัน เอาสิเอาสิเอาสิเธอมิติใหม่สุดๆแกงแฟนคลับแล้วนะ
อ้าว มาม่วนๆจอยๆกันเด้ออา
ดีครับ
ข้อสุดท้ายคือให้เดาใจว่าต้าบอมจะทำท่าหัวใจแบบไหน ไม่เคยทำได้ ไม่เคยทำใจได้เลยเหรอคะเออทำไมอ่ะ มันทำใจไม่ได้เลยเหรอคะมันแพ้ใจเขาเหรอคะ
แฟนคลับไม่ค่อยชอบให้ทำครับก็เลยไม่ได้ทำ
มาระหว่าง mini heart กับหัวใจข้างแก้ม หัวใจข้างแก้มคืออันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะให้เขาทั้งสองคนทำพร้อมกัน ดีไหมคะ ดูว่าใจตรงกันหรือเปล่า
ดีกว่าผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะรู้หรือเปล่า
บอมเขามีลูกเล่นนะคะโอเคเดี๋ยวนับให้นะ1 2 3แกน่ารักเกินเก่งมาก
แฟนคลับบอกไหมเนี่ย
ทุกคนบอกว่าให้ทำหัวใจข้างแก้ม
ใช่ทุกคนในที่ตะโกนมาเลย
เอาล่ะเอาล่ะตอนนี้ก็ผ่านพ้นกันไปแล้วสำหรับกิจกรรมเกมของเราในวันนี้นะคะเดี๋ยวต่อจากนี้เราจะได้มารับชมมินิซีรีส์กันแล้วทุกคน
โอ้
โอ้
โอ้ ใหญ่มากใหญ่มากอยากจะบอกทุกคนว่านี้เป็น Exclusive Version นะคะฉะนั้นรบกวนนะคะในระหว่างที่เราฉายซีรีส์การรบกวนงดถ่ายภาพนิ่งวิดีโอแล้วก็ไลฟ์สดในระหว่างที่มีการฉายภาพยนตร์อันนี้นะคะเขาบอกไปทำสร้อยลูกปัดกันใช่ไหมคุณพี่ทุกคนอยากได้ไหมคะ อยากได้ก็ได้ค่ะเอาเลยมาเลยขออนุญาตจับรางวัลให้กับคุณพี่นะคะจะมีแค่2ท่านเท่านั้นที่จะได้สร้อยลูกปัดของต้าแล้วก็ของบอมคนละ1เซตไปเลยซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่ในซีรีส์ด้วยนะ พิเศษสุดๆเลย
โอ้
มาน้องบอมสับเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
เอ้ยได้แล้วครับ
ไหนดูสิ
ตึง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 
ตึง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 ไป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 
พี่ก็ไม่ห้ามเลยนะครับ
ไม่ห้ามจ้าเราอยู่ด้วยกันมันก็จะต้องเป็นแบบนี้ไหนดูสิคะของคุณต้าได้หมายเลข
ได้L9 ครับ
L9
L9
ค่ะ L9 เชิญเลยนะคะ
วู้
พูดอะไรหนูตาเอฟเฟกต์
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นได้สาวเฟกเรียนเชิญเลยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งท่านที่ได้คือ
อ้าว โอ16ครับ
หมายเลข O16 นะคะเรียนเชิญได้เลยนะคะอ๋ออยู่ข้างหน้าเลยเรียนเชิญบนเวทีได้เลยนะคะ
โอเค่
นี เป็นสร้อยที่เขาไปห้อยไปลอยกันมาเนาะที่ไปเที่ยวกันมาเลยได้รับกันไปเลยนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณนะคะถ่ายรูปกับกล้องกลางหนึ่งรูปนะคะ พี่ฟิวมอบนะคะพี่ฟิวมอบ ขอบพระคุณค่ะ เห็นไหมล่ะ เซอร์ไพรส์สุดๆเลยมีใครอยากได้รูปโพลารอยด์ไหมคะ แล้วจะต้องเป็นรูปโพลารอยด์ที่ ถ่ายในซีรีส์ด้วยนะ เออ วันนี้แจกกันให้หมดเลย เอาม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 าขอเชิญอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะแจกนะคะ รูปโพลารอยด์เรามีกันทั้งหมด 6 ภาพด้วยกัน ก็เดี๋ยวจะให้น้องปอมแจก 3 น้องต้าแจก 3 นะคะ จะเป็นภาพในซีรีส์เลยที่เขาแบบแอบถ่ายกันหรืออะไรอย่างนี้เนาะ ก็ได้รับกันไปฝากแชร์ด้วยนะคะว่าเราเป็นผู้โชคดีนะคะ วันนี้อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะ วันนี้เรามีแฮชแท็กต้าบอม Colorful Moment นะคะ มาคุณตา
ใบแรกนะครับ ใบแรก I17 ครับ I17
I17 เรียนเชิญค่ะ O18 ค่ะ เออ เมื่อกี้ O16 คนดี
O18 O10 O18 ครับ
O18 เรียนเชิญเลยนะคะ
โอ้ต่อไปนะครับ ต่อไป L1 L1 L1
L1 นะคะ L1
ต่อไป N13 ครับ
N13 เรียนเชิญค่ะ นี่
ได้
เรียนเชิญเลยครับ
มาตรงกลางเลยตรงกลางเลย
เราจะเป็นแบบสุ่มนะคะ ฉะนั้นรูปที่ได้ไปก็ไม่รู้ว่าใครจะได้ท่าไหนโพสไหนนะคะ
นะครับ
สุ่มแบบสุ่มแบบสุ่มครบหกไหมคนดีครบค่ะ
ถือไหมครับ
ให้ทุกคนถือคนดีมาคนดีไลฟ์สไตล์โอ้ยน่ารักเอา feel ถ่ายภาพหนึ่งภาพค่ะคนดีมองไปที่กล้องคุณพี่เสื้อดำนะคะตรงกลางเลย น่ารักมากๆขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะ อยากจะแบบว่าให้หนูทั้งสองคนพูดถึงความรู้สึกสักนิดนึง เพราะว่ามีแฟนคลับแบบที่ติดตามเรามา ยาวกันจนถึงวันนี้เลย รวมถึงซีรีส์ที่แบบเราก็เพิ่งจะ on air จบไป แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เชื่อว่าเดี๋ยวคุณพี่ก็ต้องไปดูกันอีกหลายรอบ หนูมีอะไรอยากจะพูดถึงพี่ๆแฟนคลับตรงนี้ได้เลยค่ะ
จริงๆก็รู้สึกขอบคุณเสมอมาเลย เพราะว่าความรักของแฟนคลับก็มีคุณค่าสำหรับนักแสดงอย่างเรามากๆเลยครับผมก็ขอบคุณที่แบบเอ็นดูพวกเราเนาะแล้วก็เห็นอะไรในตัวพวกเราเห็นในความตั้งใจแล้วก็พยายามนะครับผมก็ขอบคุณมากๆแล้วก็หวังว่าพวกเราจะสร้างผลงานดีๆให้ทุกคนได้ติดตามเรื่อยๆเลยนะครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ support กันมาตลอดที่ให้กำลังใจทุกๆงาน หรือว่าวันนี้ที่ทุกคนมาหากันก็ขอบคุณมากจริงๆครับที่มาให้กำลังใจกันเยอะมากๆนะครับ แล้วก็สุดยอดมาก อันนี้ก็จบไปอีกมินิซีรีส์หนึ่งแล้วก็รู้สึกดีมากที่เราได้ดูพร้อมกันด้วยนะครับ แล้วก็ สุดยอดมากจริงๆก็ขอบคุณทุกคนมากที่เลือกที่จะติดตามพวกเราต้าบอมนะครับแล้วก็สนับสนุนพวกเราแล้วก็คอย support พวกเราตลอดขอบคุณมากครับ
นี่และนี่ก็คือต้าบอมนะคะเดี๋ยวเราจะให้แบบว่า ยืนถ่ายภาพกันตรงนี้สักนิดหนึ่งเพื่อให้แบบว่าเฮ้ยนี่คืองานของเขาตรงนี้หนูขอสาม act แบบว่าน่ารักก่อน น่ารักเสร็จเท่เท่เสร็จ เอาอะไรดี <laughs> เอาอะไรดีทุกคน เอาอะไรดีคะสวยเหรอคะเออมีเท่ก็ต้องมีสวยคนดี น่ารักก่อนมา pose แรกน่ารักนะฮะโอเค
อ่า
อุ้ยน่ารักเกิน
มาใกล้ๆหน่อยสิ
เฮ้ย เอ้ย ไม่ธรรมดานะคะ เออ อ๋อ หนูต้องหลบเลยใช่ไหมคะคุณพี่ ได้ค่ะ และท่าต่อไปเป็นท่าเท่ค่ะ เท่ค่ะคนดีเท่ เอองานถนัดเขาเลยนะ งานถนัดเขาเลยนะฮะ และท่าสุดท้ายเป็นฟรีสไตล์แล้วกัน อ๋อดูสวยก็ได้ค่ะ <laughs> เออ ก็อาจจะไม่แกล้งเขาไงอ่ะสวยสวยหนึ่งแม่ เออ เออเอาสิเห็นไหมล่ะ เออ เออ ก็น่ารักเนอะเป็นอีกหนึ่งท่าน่ารักนะฮะ โอ้ยมองหน้ากันเด้อคุณพี่ช่างภาพเขาไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคะคุณพี่ช่างภาพเขาอาจจะเป็นหนึ่งคนนะเป็นสาววายเหมือนกันนะคะขอบพระคุณนะคะคุณพี่ขอบพระคุณนะจ๊ะเอาล่ะแล้วลำดับต่อไปอันนี้คือบุคคลนี้ขาดไม่ได้เลย ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะพี่หน่องอรุโนชา พานุพันธ์นะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทบอสคาร์เทเลวิชั่นจำกัดนะคะ เรียนเชิญแบบพูดความรู้สึกกับทุกๆคนในวันนี้ปรบมือต้อนรับพี่หน่องของเราด้วยนะคะ ว้าว
เย้
ค่ะ เพิ่งรู้ว่าต้องพูด <laughs> ค่ะก็วันนี้อบอุ่นมากๆด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจแล้วกันนะคะต้าและบอมนะคะก็รักกันนานๆนะ โอเคค่ะรักกันอยู่แล้วค่ะก็วันนี้ขอบคุณนะคะก็ ขอบคุณยาดมมิ้นนะคะผู้บริหารทุก
เรียนเชิญพี่น้องอีกหนึ่งคลิปให้อีกหนึ่งคลิปตรงนี้ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณพี่หน่องด้วยนะคะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆกับพี่หน่องหนึ่งที ขอบพระคุณค่ะ
มายังไงขับรถมา BTS
นั่งรถพี่มา
โอเคกลับบ้านดีครับ โย่
ป้าจุ้งวันนี้เราแก้บนด้วยโพลารอยด์
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
แก้บนอะไร
โพลารอยด์ครับ
Nong Pahn กลับบ้านดีเนอร์
ครับ
โย่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โย่ โย่
หนูรักพี่บอมนะคะ หนูแก้บนค่ะ
สวัสดีนะ
ไปบนที่ไหนมาเนี่ย